พอเหอะทุกคนกรุณากลับบ้านบายปาร์ตี้เลิกแล้วทุกคนกรุณากลับบ้านเย้บ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนขอบคุณที่มานะขอบคุณบ๊ายบายวันนี้วันศุกร์นะคะต้องไปโรงเรียนกันค่ะแหมปาร์ตี้จนยันตี 5เลยเป็นไงล่ะเจ๋งวะมิเกะฝากล้างด้วยนะเพราะว่าแจนเหมือนลากจานไปล้างให้ไม่ได้อะเอาบูดแล้วเหรอเซ็งเลยอุตส่าห์จะเก็บไว้กินสักหน่อย <laughs> โคเรโมอาราเตะ ล้างนี้ด้วยค่ะ โอ้เมื่อกี้วุ่นวายมากมีซิม5คนอยู่ในบ้านหลังเล็กๆอันหนึ่ง จะบ้าตาย <laughs> โหเอ๊ะ อุ้ย ตอนนี้เรากลับมาอยู่กับคุณแนนซี่แล้วนะคะแล้วก็เราให้คุณแนนซี่ไปโรงเรียนเมื่อกี้และ should Hanji invite over classmate นานาบะyes โอเค
Langa.
ทุกคนถ่ายซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> เอาไงดีวะเดี๋ยวแต่งเรื่องก่อน <laughs> เดี๋ยวแจนขอแต่งเรื่องก่อนแป๊บนึงคือสองคนนี้ไปโรงเรียนก็น่าจะได้คุยกันนั่นแหละนาบะก็น่าจะถามคุณแนนซี่ว่าแล้วตกลงอ่ะกับผู้ชายผมดำคนนั้นอ่ะมันยังไงกันแน่แล้วก็คุณแนนซี่แค่บอกเขาไปว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทเฉยๆแล้วก็ห้องเขาก็อยู่ข้างๆตรงนั้นเอง <laughs> แต่นาบะก็บอกว่า
Ah. Finib Nitva.
Flazzle Pelka.
Skooma.
Ah, Bayunai.
Lushi.
Timfi. Sa.
Huh.
Huh?
Oh, Pefla. Ooh,
Weibo.
Kiranga.
<laughs>
Oak. Shamagra Brahe. Gana Benu.
Ah, Vula Shaka Teebs.
Oh, Pimpini.
Ah, Boya.
Webzaya.
เอางี้แม้ พรุ่งนี้วันเสาร์ใช่ นัดกันไปเล่นน้ำพรุ่งนี้ดีกว่าเนาะเอาไหมเอาไหมนาบะก็ไปกับมิเกะแล้วก็ชวนรีไวมาด้วยไปกัน4คนสนุกดี <laughs> พรุ่งนี้เรานัดกันนะคะว่าเราจะไปสระว่ายน้ำกัน4คนนะคะ
Eva. Zarb.
วุ่นวายแน่เลยซิม4ตัว อยู่ในที่ที่เดียวกันแล้วจะต้องคุมทุกคน
Widaba Harfane. Ferric Wasusa.
Nib Nitva.
Nalfig. Ugh.
อือหืออือหือพูดไม่หมดเลยเพื่อนพูดไงมันก็ดูเหมือนเขาชอบเธออย่างนั้นแหละ
Yerpig.
<laughs> Brugi.
บายบาย เมื่อกี้เดินออกไปเจอรีไวด้วยเอ้ยไปชวนรีไวก่อนไหมล่ะถ้างั้นน่ะเพราะว่าเมื่อกี้คุยกับนานาบะแล้วแล้วก็เดี๋ยวให้นานาบะเนี่ยไปชวนมิเกะอีกทีหนึ่งนะคะ ชวนรีไวดีกว่า อาร์ซูแฮงเอาได้ไหม <laughs> ขี้เกียจไปห้องรีไวอะ
Nahara?
Bekanoi.
อะไรวะสองคนนี้คุยกัน รีไวมานี่เร็ว <laughs> เร็วรีไวมานี่เร็ว
Omo Jalurba Kitsune. Zimze Quohaven.
Dabba Wishpa.
Falaru Ferric. Ma. Widaba. Cleve. Tanif Bazoo Pliva Paniv. Jalurba Kitsune.
ทุกคนตอนนี้มันมีคำว่า become best friend forever ขึ้นมาแล้ว และโกของซีรีส์นี้ก็คือพัฒนาความสัมพันธ์ของสองคนนี้ให้มันเป็นไปตามขั้นเป็นไปตามตอนใช่ไหมทุกคน <laughs> เพราะฉะนั้นแจนจะกดให้เขาเป็น best friend forever เดี๋ยวนี้เลย โอเคไหมมาดูกันว่าสองคนนี้จะ react ยังไง
Yipsin.
อ๋อ น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย อุ๊ย อุ๊ย อ๋อ ตอนนี้มี sentiment มาแล้วทุกคน sentiment deeply connected Hanji has a powerful bond with Levi that is a source of strength and comfort comfort นะคะ comfort ว้าว แบบว่าคุณแนนซี่เนี่ย มี bond เหรอ <laughs> มีแบบเขาเรียก bond ภาษาไทยมันเรียกว่าอะไรวะ เหมือนแบบ เหมือนมีสายสัมพันธ์กับรีไวอะไรอย่างเงี้ย เหมือนความเป็นเพื่อนกันเนี่ย มัน powerful มากทุกคน มันแบบมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น เออ ใช่ powerful bond มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับรีไวนะคะ อ๋อ น่ารักมาก ที่สำคัญคือสองคนนี้รู้สึกอย่างเดียวกันแล้วนะ มันเป็นไปได้ทุกคนที่สองคนนี้จะคิดอะไรเหมือนกัน
Griha Baribi.
เปิดก่อน เฮ้ย จริงด้วย เย้ เป็นครั้งแรกเลย ที่สองคนนี้คิดอะไรเหมือนกัน <laughs> โอเค คุณแนนซี่ก็รู้สึกว่า รู้สึกสนิทมากขึ้นกับรีไวนะคะ ส่วนรีไวเองก็รู้สึกสนิทสนิทกับคุณแนนซี่เหมือนกัน แหมเป็นสัญญาณที่ดี ตอนนี้ relationship ของสองคนนี้นะคะ เป็นทั้ง good friend เป็นทั้ง neighbor แล้วก็เป็นทั้ง best friend แล้วนะคะ เป็นมันให้หมดเลยทุกคน เป็นมันให้หมด <laughs> ไม่ได้เป็นอย่างเดียวคือแฟน โอเค พอเป็น best friend เสร็จแล้วเนี่ย แจนว่ามัน make sense แล้วล่ะ ที่คุณแนนซี่อ่ะจะให้กุญแจอพาร์ตเมนต์กับรีไว เพราะว่าเหตุผลอย่างหนึ่งเลยก็คือ ก็น่าจะไว้ใจกันแล้วแหละ แล้วก็เผื่อคุณแนนซี่มีปัญหาอะไรเนี่ย แล้วถ้าให้อพาร์ตเมนต์ key ไปแล้วเนี่ยรีไวก็จะได้เข้ามาช่วยคุณแนนซี่ได้ <laughs> อย่างเช่นมาทำความสะอาดนะคะ เป็นต้น
Sawata.
นี่ไง
Illinois.
อ๋อ
<laughs>
ไม่มีพิธีเลยเหรอ นึกว่ามันจะมีพิธีอะไรเยอะแยะกว่านี้ โอเค
Bazooba.
วู้สองคนนี้สนิทกันแล้ว เราดีใจจังเลยทุกคน <laughs> Very happy เลยเหรอ อ๋อ new best friend ทุกคนเพื่อนสนิทคนใหม่นะคะ There's nothing better than becoming the best of friends with someone new. ว้าวคงจะดีใจแหละว่าในที่สุดก็ได้สนิทกับรีไวสักที อ๋อ ดูมองตามใหญ่เลยแหม
Uh-huh. Uh-huh.
<laughs> อ่ะฮะอ่ะฮะ
<laughs>
<laughs> คุณนันซี่สีเหมือนกล่องทิชชู่แกเลย <laughs> เจไม่ได้ตั้งใจนะเนี่ย รีไวกลับบ้านไป
Otanabi.
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าจะได้ตื่นมา
Wohabe.
แล้วก็จะได้ไปเล่นน้ำกันแล้วทุกค
Dimin. Warma.
น เย้
Boma. <laughs>
บ๊ายบาย
Zisamba.
<laughs> คุณนันซี่ก็บ๊ายบายเหมือนกันนะคะอุ๊ยอะไรเนี่ย feeling a close connection นะคะ from feeling close with someone nearby it feels great to spend time with someone with whom ทำไมคำว่า with มันเยอะจัง <laughs> with whom Hanji feels a deep connection <laughs> ดีจังเลยสนิทกันแล้วมันสนุกอย่างนี้นี่เอง <laughs> โอเค
Oh.
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าไม่ใช่ เดี๋ยวตอนนี้คุณนันซี่ไปนอนก่อน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าโทรนัดเวลาทุกคนนะคะ แล้วเราก็จะได้ไปเล่นน้ำกัน และเจยูมิโกะโยชิดะก็คือตรงเวลาตลอด ตรงเวลาที่สุด อยู่ไหน อยู่ตรงนั้นเหรอ อย่าเข้ามานะ ถ้าเข้ามาแล้วเข้ามาพังของไม่ต้องเข้ามา ไม่กลัวแล้วรำคาญมากกว่าแล้วเนี่ย ที่คุณโยชิดะแกไปแล้ว เดี๋ยวนี้แกไม่หลอกผีคนนั้นสิแล้ววะโอเค โอ้ยแต่ลืมไป เดี๋ยวนะ วันนี้คุณนันซี่จะไปเล่นน้ำทุกคน ถ้างั้นเดี๋ยวเราโทรบอกที่ทำงานก่อนว่าวันนี้เราจะ take day off นะคะ เดี๋ยวเราให้คุณนันซี่กินข้าวก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราโทรนัดทุกคน ตอน9 โมงก็จะได้ไปเล่นน้ำกัน รีบไปทุกคน เผื่อตอนเย็นอยากไปไหนกันต่ออะไรอย่างนี้ อุ้ยพรุ่งนี้ก็เหมือนแบบไป double date อะดี แต่ว่ามีแค่คู่เดียวที่เป็นแฟนกัน <laughs> ไม่แน่ ไม่แน่ อาจจะมีอีกคู่หนึ่งเพิ่มขึ้นมาก็ได้ <laughs> เจ๊ไปอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวนะคะ พอออกมาก็จะได้โทรหาทุกคนแล้วก็ไปเล่นน้ำกัน ที่เล่นน้ำเนี่ยเป็นที่ที่แจนเตรียมเอาไว้ให้นะคะ เป็นสระว่ายน้ำกลางแจ้ง ทุกคนไปนะคะ เย่เย่เย่ดูดิ Traveling with Zoe and friends อยู่ที่เมืองนี้นะคะ Oasis Springs ค่ะ นี่คือสระว่ายน้ำของเราทุกคน Oasis Water Park นะคะ Water Park จริงๆแล้วแจนโหลดสระว่ายน้ำนี้มาจากแกลเลอรี่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวแจนจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ เหมือนเดิม เย้ มาถึงกันแล้ว อ้าว เจ๊ทำไมเจ๊ไม่เปลี่ยนชุดอ่ะ <laughs> ทำไมวะ คุณซี่ไม่เปลี่ยนชุดแล้วทุกคน เดี๋ยวเราแนะนำสถานที่กันก่อนนะคะ คือที่ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำที่แจนไปโหลดมาจากในแกลเลอรี่เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าแจนทำการปรับเปลี่ยนนิดหน่อย ไม่นิดหรอกก็เปลี่ยนไปเยอะเลย คือแจนเปลี่ยนให้มันดูแบบว่าเป็นสระว่ายน้ำให้มากขึ้นในสายตาแจน <laughs> เพราะฉะนั้นลิงก์ที่ทุกคนจะได้เอาไปโหลดเนี่ย จะเป็นอันที่เป็นแบบ original นะคะ ซึ่งมันจะหน้าตาไม่เหมือนกัน แล้วแจนเนี่ยไม่แน่ใจว่าควรจะเผื่อว่ามีใครชอบสระน้ำอันนี้ ก็จะได้โหลดสระน้ำอันนี้ไปเล่น แต่ว่าถ้าสมมุติว่าแบบว่าใครอยากได้สถานที่อะไรในเกมก็บอกแจนได้นะคะ แจนจะได้รู้ว่าควรอัพลงแกลเลอรี่หรือเปล่า อะไรประมาณนี้ ขอบคุณค่ะ จบแล้วค่ะ <laughs> ก็เป็นสระว่ายน้ำสาธารณะเนาะ Public Pool แจนได้คอนเซปต์มาจากที่เป็นแบบสวนน้ำที่แจนเคยไปเล่นตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีตรงนี้เป็นโซนสระเด็กเนาะ ก็จะมีเป็นอันนี้เป็นเรือโจรสลัดมีสไลเดอร์อะไรแบบนี้ แล้วก็มีสระว่ายน้ำ ก็จะมีแบบครอบครัวเต่าน่ารักมากเป็นแบบลายในสระว่ายน้ำ ตรงนี้จะเป็นจุดที่แบบสระน้ำมันจะมืดๆอ่ะ จะเป็นแบบจินตนาการว่ามันเป็นจากุซซี่ แบบที่มีน้ำพุ่งออกมาอะไรประมาณนี้ ถ้ามาอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นสังเกตได้ว่าตรงนี้มันจะเป็นรูปหัวใจอย่างนี้ น่ารักมาก <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นสระของผู้ใหญ่เนาะ แจนจินตนาการว่ามันเป็นสระผู้ใหญ่ก็จะมีแบบน้ำพุ แล้วก็ความดันน้ำเนี่ยจะแรงกว่า จะคล้ายๆจากุซซี่เลย ที่นั่ง available ให้รอบๆ เพราะว่าเป็นสระผู้ใหญ่เลย ผู้ใหญ่ที่มาเล่นสระน้ำเขาอาจจะไม่ได้แบบเหมือนไปว่ายน้ำกันอลังการอะไรมากงี้ แล้วเขาอาจจะแบบมานั่งชิลๆ แล้วก็อันนี้นะคะ นี่ <laughs> ถ้าทุกคนจำได้นะคะ มันเป็นสระเดียวกันกับที่เราทำวิดีโอช็อตลงไปนั่นเอง สระตรงนี้แจนจินตนาการว่ามันเป็นสระที่เป็นแบบเหมือนเป็นสระธรรมชาติอะไรแบบนี้ แบบว่าถูกแต่งให้เป็นธีมธรรมชาติ แต่ว่าจริงๆแล้วน้ำก็คือเป็นน้ำคลอรีนนั่นแหละ ก็สระเป็นวงกลมนะคะ เป็นสระใหญ่ก็เผื่อมีใครแบบว่าชอบธรรมชาติอะไรประมาณนี้แบบอยากว่ายสระน้ำที่แบบมีกอบัวอะไรประมาณนี้ <laughs> ก็สามารถลงเล่นน้ำในสระนี้ได้นะคะ ส่วนอันนี้เป็นน้ำพุนะคะ ไม่สามารถลงไปว่ายน้ำได้ น้ำมันจะตื้นกว่า แล้วก็ โซนข้างหน้าสุดก็จะเป็นโซนขายอาหารนะคะ ก็มีตรงนี้เป็นที่นั่งทานอาหาร ให้คุณฮันซี่เปลี่ยนชุดก่อน Change outfit yeah เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เนี่ย มาเที่ยวไหมล่ะบางทีอ่ะ ให้จ่ายบิลเลยเหรอ เฮ้ย 422เลยเหรอ ไม่มีเงินแล้วดิทั้งนั้นน่ะ กี้ ไม่มีเงินแล้วทุกคน <laughs> เมื่อกี้ทุกคนแบบว่ามองคุณฮันซี่เป็นตาเดียวกันว่าแบบเธอ ลืมอะไรไปหรือเปล่าฮันซี่ <laughs> แป๊บนึง ขอเปลี่ยนชุดก่อนถ้างั้นนะ เปลี่ยนตรงนี้เลยมา เกมมันบั๊กอะ มันไม่เปลี่ยนให้ เอาเปลี่ยนให้แล้ว น่ารักมาก เป็นชุดว่ายน้ำสีฟ้า แหวะ เมื่อกี้ทุกคนเห็นป่ะ ทุกคนเห็นป่ะ แหม โอ๊ย ตายแล้ว <laughs> สายตาเนอะ เนอะ ถ้าไม่ได้ชอบกันนี่ก็คง จะว่าอยู่
Bahira Turinge. Bonobe. Hopefully Nardu.
สเปช สเปชให้ทุกคน เอาให้หมด หมั่นไส้
Una Turb. Zippe.
พูดเก่งจัง พูดเก่งจัง เอ้ย <laughs>
Oh!
ทุกคน จงดู <laughs>
Behave Belafoya. Sachim. Alphanes.
ชวนคุยใหญ่เลย จะชวนคุยเลยนักหนา อ๋อ คุณ เมื่อกี้แจนดูเงินเมื่อกี้ เหมือนพอคุณฮันซี่ไม่ได้ไปทำงานใช่ไหม แต่ว่าเขาก็ให้เงินเดือนอยู่เหมือนเดิม เอานานาบะมาทำอะไรตรงนี้ อุ๊ย ไปเต้นกับนานาบะได้ไหมอะ เต้น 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 ทุกคนมาเต้นด้วยกันได้ไหม ทุเรศทุรังที่สุดในโลก ตายแล้วทุกคน อีกแล้วนะ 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 จะไม่คิดถึงเขาสักนาทีหนึ่งไม่ได้เลยหรือยังไง
Brapna Breevy.
นาราบะมาวันนี้นะคะ เพื่อมาจับผิดรีไวโดยเฉพาะ มันต้องชอบเพื่อนฉันแน่ๆ มันต้องชอบเพื่อนฉัน
Pitfall.
ดูทุกคนดูแกแดดสายตา โอ๊ย ตายแล้ว
Jambi. Wissip
<laughs> เห็นมิเก้ไหมสายตามิเก้แบบอีสองคนนี้
Cleva Zarb.
โอเค <laughs> วายหนีไปเลยจ้าหมั่นไส้พวกมัน แจนว่าเราไปต่อกันดีกว่า จริงๆแล้วถ้าให้เล่นน้ำเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอก ซิมมันไม่ค่อยมีกิจกรรมอะไรให้ทำที่สระว่ายน้ำอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าเมื่อกี้ก็น่ารักดีเนาะ เราไปต่อกันดีกว่า มีอีกที่หนึ่งที่แจนอยากจะพาไปนะคะ คือมันเป็นสวนสาธารณะที่อยู่ที่ในเมือง มันเป็นที่ที่นานาบะกับคุณนันซี่เนี่ยเจอกันด้วย เดี๋ยวเราไปที่นั่นกันดีกว่า เพราะว่ามันมีที่ฉายหนังแบบกลางแจ้งอะ ซึ่งน่าสนใจมาก แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้ว คิดว่าถ้าไปอยู่ที่นั่นเนี่ย แบบว่าก็จะแบบพระอาทิตย์ตกดินอะไรอย่างงี้ คงจะโรแมนติกน่าดูเลยนะคะ <laughs> เย้ แล้วคุณฮันซี่เป็นคนเดียวที่ไม่เปลี่ยนชุดอีกแล้ว เปลี่ยนชุดด่วนเจ๊ change outfit ใส่ชุดนี้ดีกว่า สีเหลือง นี่ทุกคน เป็นสวนที่อยู่ในนี่ตรงกลางของเมืองนะ ธีมมันก็จะแบบเป็นแบบว่าธรรมชาติด้วย แล้วก็มีความเป็นเมืองด้วยอะไรอย่างเงี้ย นี่แล้วก็ตรงนี้ไฮไลท์ของเราไฮไลท์มากๆ คือที่ฉายหนังแบบเขาเรียกว่าอะไร แบบกลางแจ้ง ใช่ แบบที่ฉายหนังแบบกลางแจ้งนะคะ เก๋มาก เก๋มาก คอนเซปต์นี้นะ ก็จะมีแบบเก้าอี้ตรงนี้เอาไว้ให้แบบนั่งเป็นกลุ่ม แล้วก็อันนี้เป็นเก้าอี้ที่แบบเอาไว้นั่งดูกันอะไรอย่างนี้ แล้วก็เป็นทีวีจอใหญ่นะคะ เราจะติ้งต่างว่ามันเป็นจอหนังทุกคน เพราะว่าแจนเนี่ยไม่มีภาคที่เอาไว้ดูหนัง มันก็จะไม่มีทีวีที่เป็นจอหนังจริงๆนะคะ แต่เราจะติ้งต่างว่านั่นคือจอหนัง โอเค <laughs> เรานัดกันแล้วทุกคน เรานัดกันแล้วทุกคน โอเค ก็ก่อนอื่นเลยคิดว่าทุกคนไม่น่าหิวอะไรกันป่ะ ไปนั่งดูหนังกันไหม <laughs> ไปนั่งดูหนังกันดีกว่าเนาะ หรือทุกคนอยากนั่งคุยกันนั่นแหละ เดี๋ยวนั่งคุยกันก่อนก็ได้ ที่นี่มันบรรยากาศดีมากทุกคน คุณนันซี่กับนานาบะก็เจอกันที่นี่แหละ เจอกันตรงข้างหน้าตรงนั้น อู้ มันมีโรแมนติกอันนี้เหรอเนี่ย ทุกคนมันมีงาน romantic festival ด้วยอ่ะ
Oh, Rinka.
อ้าว
Yorid Jasipa Paniru.
ทุกคนไปไหนกันนะ
Thinica Tablo, huh?
ทุกคนกลับเหรอ
Gibanai. Shrozis Abimi, Zoomf, Veruda.
จริงปะเนี่ย
Swarspa,
อ้าว
Kitsune,
ทิ้งให้รีไวฮันอยู่ด้วยกันเหรอ
Sway B.
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น sentiment เปลี่ยนไป ทุกคนมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย Sentiment gained. I'm glad you don't think my llama jokes are getting old. I feel like you just get me. Whoa. <laughs> ทุกคนคะ ตอนนี้ รีไวฮันมี sentiment ตั้ง3 sentiment มีความรู้สึก3ความรู้สึกพร้อมๆกันอย่างนั้นเหรอ ถามจริง อ๋อ คุณแนนซี่รู้สึกกับรีไวเหรอ ว้าว คุณแนนซี่รู้สึกทั้ง deeply connected นะคะ แล้วก็ closer from happy memories แล้วก็อันนี้อันใหม่ค่ะทุกคน adoring <laughs> ทุกคนจำ adoring ได้ไหม adoring ที่แปลว่ารักเอ็นดูของเรานะ adoring Hanji just wants the best for Levi and thinks he is so wonderful. <laughs> คุณแนนซี่เอ็นดูรีไวแล้วนะคะ แบบว่าเหมือนแบบว่ารักเอ็นดูอะไรอย่างงี้ เป็นห่วงอะไรแบบนี้
Irube True.
อันนี้คือ อ้าว เวรกรรม เมื่อกี้เจ๊ไปตะโกนอะไรใส่หน้ารีไว ขอโทษเดี๋ยวนี้เลย
Rapna Hagen.
ไปนั่งดูหนังกันเถอะบ้าเร็ว ไม่มีคนแล้วเนี่ย ทำไมนั่งไกลกันจังเลยอะ มาเร็วทุกคนเขาจะฉายหนังกันแล้ว ดู สรุปกลายเป็นสองคนนี้มานั่งดูหนังรักด้วยกันสองคน มันใช่ไหมนี่ มันใช่ไหมนี่
Huh.
<laughs> ไม่มีใครมานั่งดูเป็นเพื่อนเลยเหรอ อ้าว ทุกคนกลายเป็นสองคนนี้มาเดทกันแล้วล่ะ อุ้ย อุ้ยคนนี้ใครอ่ะ
Shubi Rao.
เจ๊
Um.
เอ๊ะ
Roy. Oh.
อะไรอ่ะ เขาเขียนว่า อุ้ยมีคน อ้าว กดไม่ทัน <laughs> เมื่อกี้มีคนชวนคุณแนนซี่ไปงานเทศกาลนะคะ แต่จะไปไหนได้อ่ะ ตอนนี้อยู่กับรีไวอ่ะ
Oh, so dork. Abane?
โอ้ คนพวกนี้เป็นทีนหมดเลยเหรอ เฮ้ย ถ้างั้นเราก็ make friend ได้ดิ
Warawi.
ดูรีไว เมื่อกี้รีไวเดินไปคุยกับ ชื่ออะไรนะ รีไวเดินไปคุยกับโอลีฟ แล้วก็เดินกลับมานั่งกับคุณแนนซี่คืน สรุปคือตอนนี้มีแค่รีไวกับฮันซี่นะเนี่ย ที่อยู่แถวเนี้ย มิเกะกับนานาบะไปไหนก็ไม่รู้ โว้ ใจเย็นเด้อ ทุกคนดูมี sexy pose นะคะ เอาไหม เอาไหม ลองไหม ลองไหม <laughs> เดี๋ยว ยังแป๊บนึง <laughs> ยังไม่ใช่ตอนนี้
Yabasani. Ebaziri.
อุ๊ยอุ๊ยวันนี้ร้านชาเปิดอะไปกินชาด้วยกันปะ <laughs> ทุกคนตอนนี้มีแค่รีไวกับฮันซี่ที่อยู่ด้วยกัน เอาไงดีอะ ทำไมสองคนนั้นทิ้งให้สองคนนี้มาเดทกันเฉยเลยอะ แต่ว่าแถวนี้มีร้านคาราโอเกะนะ ไปร้านคาราโอเกะกันดีกว่า จริงด้วยสองคนนั้นทิ้ง รีไวกับฮันซี่อะเนี่ย สงสัยเขาคงอยากจะไปเที่ยวด้วยกันสองคนละมั้งเขาเป็นแฟนกันอยู่แล้วนี่ <sighs> ถ้างั้นไปกับรีไวก็ได้ ไปร้องคาราโอเกะกันทุกคนตรงนู้น <laughs> รู้สึกแปลกๆเลยอะที่แบบ ถ้าสองคนนี้เป็นแฟนกันแล้วเรื่องก็คือจบแล้วสิใช่ไหมอะ <laughs> ชาดัน
Choba.
Garbu floats, Pipite, Fref, Marbu grows, Crimbo and Edge, Zombie way, Multi Bray, Bluesy Blime, Gumray, Gumray.
สุดยอดไปเลย <laughs> หาอะไรสนุกสนุกร้องกันดีกว่ามา เพลงป๊อปจัดไป เกาหลีไว้
Marpoon Jouse, Zumgabalepchu, Go big day, Zumgabablorzu, Zum Fref Newfin, Fweb Newfin left you. Gone be way, Zumgaba Zorbu, Zorbu, Fweb Dupin, Dref Newfin, Exlumo Bishe, Go be day.
<laughs> เย้ <laughs> สนุกอ่ะ โอ้โห เอาจริงป้าชีวิตจริง ถ้าไม่หวั่นไหวนี้ไม่รู้จะพูดไงแล้วจริง
Oh, Jorg. Peric.
วันนี้สนุกเนาะ
Pasanu.
ได้ไปเล่นน้ำด้วยกันตอนเช้า
Suna.
แล้วก็ได้ดูหนังด้วยกันแป๊บนึง แล้วก็รู้ว่าหนังมันน่าเบื่อมาก แล้วก็เลยไม่ได้มาร้องเพลงคาราโอเกะด้วยกัน
Shirsha. Eba.
<laughs>
Yabanoosh. Scoofa. Snosha, Snosha.
ทุกคนตอนนี้สองคนนี้ หลอดมันเต็มละ
Oh.
เป็นอะไรกันไปมากกว่านี้ไม่ได้ละ <laughs> Ask to hang out ได้ไหม อยากอยู่ด้วยกันต่ออีกไหม
Schmezzo.
อยาก
Levite Bena. Floima Sharnu. Ah, Yoyim.
Jorpy Sweb. That's not Zone.
โอเค ทุกคนมาคุยกัน ตอนนี้รีไวกับฮันซี่เป็นเพื่อนกันจนถึงจุดสูงสุดของคำว่าเพื่อนละ <laughs> และแจนขอถามว่าจะให้ใครเริ่มจีบใครก่อน <laughs> นั่นน่ะสิ หรือว่าเราจะรออีกไหมรอให้เขาจีบกันเองอีกทีนึงเนี่ยเหรอ
Arsenal.